ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีลงนามความร่วมมือวิชาการและงานสร้างสรรค์ทางด้านศิลปกรรมศาสตร์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ลงนามความร่วมมือวิชาการและงานสร้างสรรค์ทางด้านศิลปกรรมศาสตร์ ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี ณ อาคารหนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม การสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปกรรม รวมไปถึงการพัฒนางานกิจกรรมของนักศึกษา การพัฒนาบุคลากรเพื่อการแลกเปลี่ยนความรู้ สร้างความเข้าใจ สนับสนุนองค์ความรู้ และการจัดกิจกรรมของนักศึกษาที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จในอนาคตทั้งนี้ยังเป็นการร่วมมือในด้านการพัฒนาบุคลากร ให้มีศักยภาพในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะวัฒนธรรม สนับสนุนการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม การประกันคุณภาพการศึกษา การแสดงผลงานสร้างสรรค์ในเชิงวิชาการ โดยมีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมการลงนามความร่วมมือ สิบสอง แห่งด้วยกัน ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กรมประมงสร้างความมั่นใจผู้บริโภคย้ำไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ในตัวของสัตว์น้ำประชาชนบริโภคได้ นายมีศักดิ์ภักดีคง อธิบดีกรมประมงเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ ซึ่งแหล่งแพร่ระบาดโรคมาจากตลาดกลางกุ้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และได้ขยายวงกว้างในพื้นที่อื่นๆได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนถึงความปลอดภัยและสุขอนามัยในการบริโภคสัตว์น้ำอีกทั้งยังกระทบต่อการจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำรวมถึงการประกอบอาชีพของเกษตรกรชาวประมงเป็นอย่างมากดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคกรมประมงจึงขอย้ำอีกครั้งว่ายังไม่มีรายงานการตรวจพบเชื้อไวรัสอยู่ในตัวของสัตว์น้ำแต่อย่างใด ยืนยันสินค้าสัตว์น้ำไทยไม่เป็นพาหะของโรคโควิด สิบเก้า สามารถบริโภคได้ อย่างไรก็ตาม เพื่อสร้างความมั่นใจ กรมประมงร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและชาวประมง มีการจัดกิจกรรมสัตว์น้ำมาตรฐานไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนถึงความปลอดภัยและสุขอนามัยในการบริโภคสัตว์น้ำ เปิดตลาดจำหน่ายสัตว์น้ำมาตรฐานไทย รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี